ก็เลยพูดว่าอาชิจิเปเฮ เขาเมียตะพูด เขาเมียตะบัสเขาเมียตะพูดคิสมุกจิมตรัสข้าวเหนียวสำเตียวสนุนกระรุงจุงข้าวเหนียวสบรุงขจุงนับพงำกระทุยขมิกสกริตะออกอังตรุงอปรุกสกสกรักมกระตุยกระตะกรุยจุยคำปึ๊บข้าวเหนียวสำตุบขโมยคำปะกึ่ง หุ่นเธอมันโคตรเสมยเสมยอย่างเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคลยเคลยข้าวเหนียวต่ำตูดข้าวเหนียวต่ำดาก คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กับช่อง chatmong ครับ คนวันนี้ผมจะมาทำอะไรรู้ไหมครับผมว่าทุกคนไม่รู้หรอกว่าผมจะมาทำอะไรจะมาทำรีวิวชุดเน้นๆเลยรีวิวหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ดูชุดดิอะทุกคนว่าเอาชุดอะไรดีอะมันมีชุดใหม่มาครับผมชื่อว่า Future Spacetime ไปสู่โลกอนาคตขอเข้ามาที่อ่ะน่าจะอยู่ใน Lucky Box นะครับผมคือชุดผู้หญิงสวยมากเว้ยชุดผู้หญิงคือมันน่ารักมากมาดูแอนิเมชันชุดผู้หญิงก่อนนะ โอ้โหดูดิ โอ้โหเหมือนแบบเขาเรียกอะไรมีคุปะไอ้ที่ผมมันสีฟ้าๆดูดิน่ารักปะ โอ้มาดูชุดผู้ชายกันเถอะทุกคนผมว่าทุกคนต้องอยากได้ชุดดีแน่นอนดูชุดผู้ชายอันเก่ายังเท่แล้วอะยังเท่ไม่หายนี่คืออันใหม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ยดู เอ้ยดูดิ เย็ดเข้โอ้ใส่หน้ากากเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม มีไอพ่นมีปีกมีรองเท้าสเก็ต <gasps> อดใจไม่ไหว เมื่อได้ พบหน้าก่อนจะไปสุ่มชุดกันผมอยากให้ทุกคนทายว่าผมจะชุดอะไรห้าสี่สามสองหนึ่ง ชุดผู้หญิงโอ้ยมีคนทายถูกครับผมชุดผู้หญิงครับตอนนี้มีอยู่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย เพชรมาดูสิว่าการที่ผมจะเอาชุดเดียทั้งเซ็ตเนี่ยจะหมดไปถึงหมื่นหรือเปล่าเหลือจะเป็นหมื่นกว่านะครับลองมาดูกันว่าจะหมดถึงหมื่นหรือเปล่ามา
A few moments later.
ใกล้แล้วสามร้อยแปดสิบเก้าแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เอ้ย reset ใหม่ ได้แล้วเหรอครับผมขอกดแชร์ไว้ก่อนแล้วกันมาคือตอนนี้ผมเปิดครบแล้วครับผมเหลือแค่ประดับหลังถาวรประดับหลังมีสองแบบนะครับผมนะคือแบบนี้ศูนย์เก้ากับแบบนี้แบบเป็นปีกคือตอนนี้ผมเปิดไปทั้งหมดนะเนี่ยได้คือได้ทั้งหมดเลยยกเว้นประดับหลังนะครับผมตอนนี้เหลือเพชร สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ซึ่งใช้ไปทั้งหมด แปดพันหนึ่งร้อย เพชรไหนๆก็เปิดชุดแล้วเอาทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยไป โอ้โหชุดเก่าอันนี้ยังใช้ไม่คุ้มเลยอ่ะดูดิเปิดต่อเลยของผู้ชายไม่สนแล้วครับผมผมไม่สนว่าผมต้องใช้เพชรเท่าไหร่แต่ผมผมสนแค่ว่าผมต้องเอาชุดกับปีกของผู้ชายให้ได้เพราะมันเท่มาก มันไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ยเฮ้ยได้ปีกถาวรแล้ว โอเคปีกถาวรมาแล้วครับผม เฮ้ย ข้าวเหนียวตำปรุสข้าวเหนียวตำปรัสข้าวเหนียวตำปรุสคิซุมุคิชิมทรัสเป็นไง โอ้โหชุดใหม่โคตรสวยครับทุกคน ผมจะสรุปทั้งหมดเลยนะทั้งชุดผู้ชายผู้หญิงตอนแรกผมมีเพชรทั้งหมด สามหมื่นหกพันเก้าร้อย เพชรตอนนี้ผมเหลือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย เพชรผมใช้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพชรคือชุดผู้หญิงคนเดียวใช้ไปประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย เพชรครับผมเพิ่มมาอีกประมาณ สองถึงสามพัน เพชรอ่ะก็ได้ชุดผู้ชายแหละได้เวลาแต่งตัวละกันนะอืมคือประดับหลังมีให้เราเลือกสองอันเว้ยผู้ชายไปใช้เป็นศูนย์เก้าแล้วกัน สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิชิเปเฮ ข้าวเหนียวตำปรุสข้าวเหนียวตำปรุสคิดมุกิชิมทรัสนอนสี่ไป โอ้ยอยู่มาเชนก็มาเลยครับไหนเอ้ยมีใครโหดโหดเปรี้ยวๆจี้ๆปั๊มปั๊มบ่ โอ้โหดูชุดผมดูชุดผมดูชุดผม มีไหมชุดใหม่อะครับเพิ่งมาได้หนึ่งถึงสองวันเองอะครับ ขอที่สามพอละว่ะสงสัยเขาต้องสอบขึ้นแรงว่ะขอที่สามว่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าที่หนึ่งอะ chatmong หรือมงคลจองไปแล้วอะครับโทษที อะไรอย่ามาขวางทางขอร้อง Heavy Brake ไปเลยครับผมผมจะทำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ้ยทำได้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เฉยอะดูดิ นี่นี่มาดิขอที่สามหมอ ไม่ให้นะขอที่หนึ่งนะขอที่หนึ่งนะจ๊ะ เออ ซี ดับเบิลยู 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 โอ้โหเฮ้ยนี่มันไม่ใช่พลังของรถหรือพลังของอะไรนะครับผมนี่เป็นพลังของชุดใหม่ อวยแล้วมึงอวยแล้วแต่ชุดมันสวยมากเลยนะบอกเลยมันมีแบบภาพแบ็คกง background อะไรเงี้ยครับอืม เออสายแฟชั่นคือห้ามพลาดเลยผมพูดเลยพูดแค่นี้แหละว่าสายแฟชั่นมันห้ามพลาด แต่ พลาดไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นแบบโลกอนาคตอ่ะ เออเป็นไง มาดิใครขอที่สามอ่ะแต่ผมมาที่หนึ่งครับโทษที ฉลุยว่ะฉลุยว่ะ ฉลุยว่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปว่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหดูดิ คือแบบเข้าโค้งคือแต่ก่อนผมจะโลกเข้าโค้งไงแต่พอผมมีชุดใหม่ผมไม่ค่อยโลกเลยดูดิ เออ โอ้โห ชิวๆ ไม่มีใครสามารถเอาชนะผมได้นี่แรงโนวานะครับผมไม่ได้ต่ำต้อยเลี่ยดินเลยนะครับผมบอกกันนะแรงโนวานะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเหยียบแท่นบูทไป ไป ตามมาให้ทันหน่อยละกัน เฮ้ย อันนี้พลาดเองไม่เป็นไรครับผมผมเข้าชิวๆอยู่แล้วถ้าผมไม่ชนผมอาจจะได้ Dominator ก็ได้นะแต่คือแบบผมไม่อยากให้ทุกคนแบบไม่ได้ Dominator ไงผมอยากให้ทุกคนแบบเข้าเส้นชัยกันทุกคนไงเออผมก็เลยแกล้งชนไปนิดหน่อยอะครับแต่ด้วยพลังของชุดใหม่มันก็แบบทำให้ผมได้ที่หนึ่งอยู่แล้วครับดูชุดผมก่อนดูชุดผมหน่อยละกันดูชุดผมผู้หญิงผมหน่อยละกันผมสีฟ้ามีหรือเปล่า โอ้ยมีด่านใหม่ด้วยผมขอแบน Mermaid แล้วกันผมไม่เอาด่าน Winter Glows อะไรนี่นะผมมันเป็นด่านที่แบบมันง่ายเกินไปอะไม่อยากเล่นนะ <laughs> ไม่เอาขอด่านใหม่ขอทรอยเออมาดูกันสินี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นด่านใหม่ในแรงมาดูสิว่าผมจะสามารถเอาชนะที่หนึ่งได้หรือไม่มีสาวไหมขอดูหน้าหน่อยมีชุดใหม่หรือเปล่า ไม่มีชุดใหม่นะไม่มีชุดใหม่เลยนะใครก็ไม่รู้นะนี่มงคลรถเมต้าอันดับสองกับชุดใหม่เมต้าอันดับหนึ่งเป็นไงมีคนเอาซาก้ามาเล่นหรอนี่รถคันนี้แบบ หายหน้าหายตาไปในเกมเลยนะเหมือนเหมือนไม่เคยแบบมีในเกมเนี่ยผมลืมอ่ะผมไปเล่นนานแล้วอ่ะรถคันนั้น สยองซะหนึ่งไป มามามาตรงนี้สามบูธนะผมเหมือนไดโนเสาร์เวิลด์เอ้ย เหมือนอ่ะดากอนเกตพูดผิด สวยแล้วมีคนเล่นเป็นว่ะ มีคนเล่นเป็นว่ะ ตัดบูธว่ะแต่แซงนะแซงนะไม่อยู่ที่รถนะอยู่ที่การบริหารในตัวนะโทษที เออ เออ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 เบรกนิดนึงครับผมชนชัวร์ครับตรงนี้เป็นไงผมอะตั้งใจชน แต่ตรงนี้นี่สิมันมีคนเล่นเป็น ได้ไม่เป็นไรผมจะสามารถเอาชนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆดิเฮ้ย อะไรแซงนะแซงนะ ผมโหดกว่านะโทษที สะบัดตูดใส่ไปหนึ่งทีหน่อยอย่าเป็นไรไป heavy brake overdrift เป็นไรปะเป็นไงด่านทรอยงั้นเหรอทรอยสตอรี่หรือเปล่าอันนั้นมันการ์ตูนครับผม เป็นยังไงพึบพึบพึบเหินฟ้าหน้าดินชนไปหนึ่งทีไงแต่ก็ไม่เป็นไรไงเพราะว่าผมแบบสามารถเลี้ยงบูธติดอยู่แล้วอยู่ไทยอยู่พม่าไงเออ ตรงนี้ผมไม่ชนแล้วไงเพราะว่ารอบแรกผมชนไปแล้วไงเออ ตรงนี้ผมเบรกไงตรงนี้ผมจะเลี้ยงบูธให้ติดเลย ผมบอกแล้วว่าตรงนี้ผมจะเลี้ยงบูธให้ติดเป็นไง โอ้ยผมเกือบชนนะเนี่ยนี่แบบอ่อนให้เลยนะครับเนี่ยโอ้ย มือเก่งไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เกือบไม่ผ่านเมื่อกี้ ข้าเมตันบลัสข้าเมตันบลัสข้าเมตันบลูคิสมุกจิมตัสข้าวเหนียวสมติวข้าวดุงข้าวหลงจุงผมว่าเขาสนใจกันอยู่แค่สองสามคนว่ะคนที่สามคนที่สามยังเข้าไม่ทันไปฝึกกันมั่งนะครับผมด่านมงด่านใหม่นะ หลังจากที่เราเล่นตัวผู้หญิงมาแล้วนะฉันจะอยากเล่นตัวผู้ชายบ้างนี่ มาดูนี่ ฟึง ประกอบนี่มันคือไอรอนแมน โอ้โห โคตรเท่มีปีกด้วยรองเท้าสเก็ตดู ดูแล้วกัน ดู โอ้โหศูนย์เก้าคืออะไรด้านหลังศูนย์เก้าหรือศูนย์แปดวะนะ อยากแก้มือด่านทรอยว่ะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันพลาดเยอะเกินไปขอเล่นด่านทรอยได้ไหม Winter Ancient Dinosaur World ก็ได้แต่ขอไม่เอาแอตแลนติกขอแบนแอตแลนติกไปไอแบนแอตแลนติกไปสวยโอ้ยมีด่านที่ผมอยากได้นั้นเลย แล้วมึงไปตกแรนดอมเนี่ยนะจานโอ้โหแล้วตานี้ดูรายชื่อทุกคนดิจีนไต้หวันไทยลาวพม่าโอ้โหมีรถคาร์เอ็กด้วยเหรอมีคนไทยวะเนี่ยดูดูเต้นบีบอยโชว์เป็นไงเป็นไงเป็นไงชุดใหม่เป็นไงเฮ้ยแต่ตอนนี้เจอรถเมต้าอันดับหนึ่งวันลิมูล่าว่ะแต่มาเจอรถผมหน่อยรถปลากระเบนดูดูชุดผมซะก่อน ดูชุดผมซะก่อนสยองสหนึ่งไปครับผมชุดผมนั้นมันโนหนึ่งไทยแลนด์น้ำมันลูนไทยลาวน้ำมันลาวไทยลาว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดีฟเกตแทงนิดนึงครับตรงข้างหน้าเตรียมโอเวอร์ดิฟครับผม เออเป็นไงล่ะเป็นไง เอ้ยฉลุยตรงนี้ heavy brake เลยปะ heavy brake over drift ไป เป็นไงตรงนี้ตัดในโตโชว์ไปหนึ่งทีโอ้คือแบบฉลุยมากเลยครับทุกคน โอ้โหดูดิ ดูดูแล้วกันว่าใครโนหนึ่งไทยแลนด์ดูแล้วกันว่าใครโนหนึ่งนี่มันด่านห้าดาวนะครับนี่ผมน่าขอแบบด่านสามสี่ดาวอะไรอย่างงี้ไม่ให้ต้องอยากให้ผมมาเจอด่านห้าดาวสินะฉลับดีไป สี่สิบห้าองศาไปตรงนี้โอ้โห เกือบชนนั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าตานี้แบบเล่นดีๆไม่ชนไม่พลาดอะไรเดี๋ยวผมว่าโดมิเนเตอร์เนี่ยออกตัวมาดีมากเลยอะ แต่ตรงนี้นี่สิมันต้องชนครับผมตรงนี้เอา bump boost เฮ้ย bump boost สวยป่ะ ตรงนี้ bump boost สวยป่ะทุกคน สวยแล้วตรงนี้ต้องสวยแล้ว ชนไปหนึ่งที เอาเป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ได้สวยได้อยู่ได้อยู่ เออเก็บเป็นแทงกันเต็ม ซี ดับเบิลยู W สะบัดตูดตอนนี้มีที่สองตามตูดผมมาแล้วทำยังไงดีเอ่ยทำยังไงดีบอกฉันที บอกฉันทีได้ไหม เก็บเป็นแทงกันเต็มครับผมเก็บแทงกันเต็ม โอ้โห เฮ้ยโดมิเนเตอร์เออไม่ใช่โดมิเนเตอร์ new record อีกนิดเดียวอ่ะถ้าผมไม่พลาดตอนหลังนี่ผมแบบ new record คือแบบช้าจากเดิมไม่ถึงหนึ่งวิอะครับช้าจาก record เดิม เป็นยังไงชุดใหม่ทั้งชายและหญิงบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้นะครับให้ไปซื้อกันแต่ถ้ามาถามผมว่าพี่มอดพี่ถ้าเป็นพี่ที่สามารถเลือกซื้อได้ชุดหนึ่งพี่เอาชุดไหนผมบอกแล้วผมเอาทั้งสองชุด ถ้าเจ้าที่ผมว้าวนะผมว้าวชุดผู้ชายมากกว่าเพราะว่ามันเป็นแบบประกอบหุ่นยนต์มันแบบเขาเรียกว่า cutscene นะถ้าแอนิเมชัน cutscene มันมันดูเท่มันดูว้าวกว่าชุดผู้หญิงก็น่ารักนะชุดผู้หญิงก็น่ารักแต่ผมก็ชอบชุดผู้หญิงนะเพราะว่าผมเล่นตัวผู้หญิงอะครับถามว่าชุดไหนว้าวกันชุดผู้ชายว้าวกว่าแต่ถ้าถามว่าอันไหนเล่นเหมือนกันชุดผู้หญิงเพราะว่าผมเล่นตัวผู้หญิงไงดูดิมีโบด้วยแบบถ้าแบบมีชุดลูกที่เป็นแอนิเมชันอย่างงี้แม่งจะว้าวมากเลยเว้ยโอเคครับผมถ้าใครอยากได้ชุดแบบนี้ไปหาจับจองกันได้ใน Lucky Box นะครับผมชุดนี้เพิ่งมาได้วันสองวันเองนะครับชุดพวกนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็น limited นะเหมือนรถก็คือมันจะมีแค่เป็นระยะระยะเท่านั้นนะครับคือพอมันหายไปแล้วหายเลยนอกจากว่าทางเกมจะเอามาขายใหม่นะครับแต่บอกเลยว่ามัน limited เอ้ย limited มากอ๋อปากกาจะจะนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ให้หมดอีกกริ๊งมาใหม่ก่อนใครพลาดนอกกราบอภัยมาณที่นี้สวัสดีก็ สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.